สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นผัดเผ็ดปลาไหลจ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นทอดให้กรอบก่อนจ้ะ
ครับผม
ทอดปลาให้กรอบก่อน
คลุกน้ำมันแล้วก็ตามพริกเลย
นี่เพิ่นผัดพริกไทยจ้ะ พริกแกงแม่นบ่ ผัดพริกแกงให้เหลืองก่อน ใบมะกรูด ยังบ่ทันใส่เครื่องจ้ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราปลาไหล
โอ้ ไฟบ่ฮู้
ไฟมอด
ไม่ได้ตั้งใจ แก๊สหมดหรือเปล่า
นี่ปลาที่เพิ่นนะทอดให้เหลืองแล้วเด้อจ้ะนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นผัดใส่พริกแกงด้วย ยังไม่ได้ใส่เครื่อง
โอ้
โคเลโคเลปะนะติ
เลือดไหล น้ำหอมอะ แต่ขี้กะแลปั๊บเลยน้ำหอมอะ
ยังบ่ใส่เครื่องปรุงจ้ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยหยังแน่ ปรุงรสด้วย
ผงนัว
ไหม้พอดีละติ
ธรรมดาเลยแหละ โอ้ รส
ปรุงรส ปรุงรสด้วยบุย น้ำปลาจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาไปแล้ว ตามด้วยชูรส
ผงนัว
ใส่ชูรสหลายๆ โอ้ ลงชูรสเยอะๆ จะได้แซ่บๆ ใส่น้ำตาลบ่ อันนี้ซอสจ้ะพี่น้อง ใส่ซอส
ต้นละบาดปลาแดก
อันนี้รสดี น้ำตาล
ตาลบ่ใส่
สิ ไม่ชอบน้ำตาลเด้อ ไหม้แล้วสร้างต้อม <laughs> ผัดปลาไหลจะไหม้แล้ว เอาน้ำหยอดหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำนิดนึง
แบบไหน เอาแบบไม่ไหม้
เติมน้ำ
บอกว่าเอาแบบไม่ไหม้ ทำไมดำปี๋สิ
หอมแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้ หอมเครื่องแล้ว แล้วเพิ่นก็สิเอากะเพราใส่จ้ะ ใส่ใบกะเพรา
เ
โอ้ย <laughs> ฟาดบึบลง <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ผัดปลาไหล เมนูผัดปลาไหล ใส่พริกแกง ฝากด้วยค่ะ
บ่มีขายเลย บ่มีขาย
แยกข้าวหลาม Official ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ ผัดปลาไหลแซ่บๆ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ